สวัสดีครับมื้อนี้ก็จะพามาเตรียมบ่อเลี้ยงแมงดานะครับ ตอนแรกผมกะว่าจะเลี้ยงบ่อเดียวก่อนนะครับ แต่ปรากฏว่าผมเห็นเสียงตอบรับดีนะครับ หลายคนสนใจอยากเลี้ยงนะครับ ผมก็เลย พามาอัปเดตตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ ว่าเขาเตรียมบ่อจังไดนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผม ผมบ่ได้ลงรายละเอียดให้เบิ่งนะครับสำหรับท่านใดจะเลี้ยงแมงดานะครับ ผมเลี้ยงแบบ อันนี้ผมขุดมือนะครับ ผมเลี้ยงแบบบ่ปูผ้าใบนะครับ สาเหตุนะครับ ผมมีเหตุผลที่ผมมาปูผ้าใบก็คือว่า ถ้าเขาปูผ้าใบนะครับเขาต้องสูบน้ำออกนะครับน้ำมันจะบ่แห้ง มันจะเฮ็ดให้น้ำเน่าได้แล้วก็ที่สำคัญนะครับเขาจะต้องมีการถ่ายน้ำประจำนะครับ แต่ว่าถ้าเขา เลี้ยงแบบเขาเรียกว่าบ่อดินนะครับน้ำมันจะซึมแล้วก็เขาก็ค่อยเติมเอานะครับ แบบนี้น้ำมันก็จะบ่เน่านะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย เขาสามารถเพิ่มน้ำลดน้ำได้นะครับเลียนแบบธรรมชาติเพื่อที่จะให้แมงดาเขาวางไข่ได้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผู้ใดจะเฮ็ดคอกแมงดานะครับ เวลาเขาจะเข้ามาเดินสำรวจนะครับ ขอบเนี่ยนะครับ ผมแนะนำเลยนะครับว่า ให้มันมีความกว้างอย่างน้อยนะครับหกสิบเซนนะครับผม ผมเฮ็ดตอนแรกนะครับสามสิบเซนแล้วพอผม เดินไปเดินมานะครับตะลิงมันพังนะครับ ผมก็เลยต้องเอาไม้มากั้นนะครับบ่ได้ว่าเจตนาผมบ่ได้ว่าจะเฮ็ดดีแบบนี้นะครับก็คือผมเดินแล้วมันพังนะครับเพราะมันพังแล้ว มันก็ดูบ่สวยงามนะครับ ผมก็เลยมาเก็บตะลิงให้มันสวยนะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับจะพาเบิ่งนะครับ ตอนแรกนี่ครับผมเฮ็ดไว้แบบนี้นะครับสามสิบเซนมันแคบเกินไปนะครับ ดังนั้นผู้ใดจะ ขุดบ่อนะครับแล้วก็ให้เขาสามารถเดินรอบได้นะครับ ตรงนี้นะครับห้ามน้อยกว่าหกสิบเซนนะครับ เพื่อพังให้อีกสิบเซนนะครับ มันจะเหลืออยู่ประมาณห้าสิบเซนนะครับ ก็เอามาให้เบิ่งเป็นแนวทางนะครับ เพื่อท่านใดสนใจนะครับ หรือว่าท่านใดที่มีไม้มีหยังกะกันกันพังได้นะครับเขาก็ใส่ไม้ขอบไว้เลยก็ได้ ถ้าบ่อยากมาเฮ็ดให้มัน มาแก้ที่หลังนะครับ ผม อันนี้ผมกะเพิ่งมาแก้ไขนะครับ ต่อไปนะครับ ถ้าเขาเลี้ยงแมงดานะครับบ่อดินนะครับ เขาจะต้อง ลองขี้งัวก่อนนะครับ ผม ขี้งัวนี่คุณสมบัติของเขาก็คือ ช่วยในการซับน้ำนะครับก็คือมันสามารถที่ให้บ่อเก็บน้ำได้โดนขึ้นนะครับ มันกะบ่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ว่ามันก็ดีกว่าเขาบ่ได้ลองขี้งัวนะครับ ผม ถ้าเขา อ่าบ่ได้ลองผ้าใบเนี่ยจะเป็นต้องลองโดยขี้งัวนะครับบ่ซั้นเนี่ยน้ำมันจะซึมไวนะครับ ที่เหลือเขากะจะ ทำการเอาขี้งัวมาใส่แล้วก็เติมน้ำนะครับ เพื่อที่จะให้น้ำมันใสก่อนนะครับอย่างน้อยเนี่ยสองถึงสามสัปดาห์นะครับเขาเขาจะเลี้ยงเลยบ่ได้นะครับ ผมผมก็เลยช่วงที่ผมปรับบ่อนะครับ นี่นะครับ ช่วงที่ปรับบ่อแบบนี้นะครับ ผมก็จะเอาแหนแดงมาเลี้ยงนะครับบ่อยากให้มัน บ่อยากให้มันเสีย เวลาแล้วก็บ่เสียพื้นที่เสียน้ำทิ้งนะครับเขาก็ให้มันเกิดประโยชน์นะครับเอาแหนแดงมาเลี้ยงได้นะครับ เดือนนึงนี่ขยายแล้วครับแหนแดงขยายไว้นะครับ ก็ท่านใดที่สนใจก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับอันไหนมี สงสัยก็เดี๋ยวเข้ามาติดตามแล้วก็เรียนรู้ไปนำกันนะครับ ผมขอบคุณครับ